ผลข้างเคียงของยาไทรอยด์มีอะไรบ้าง ไปฟังกันในคลิปนี้ครับ 1. ผลข้างเคียงของยาต้านไทรอยด์ ผลข้างเคียงที่พบบ่อย เช่น คลื่นไส้ อาเจียน เบื่ออาหาร ผื่นคัน ลมพิษ ปวดข้อ ปวดกล้ามเนื้อ และผมร่วง ส่วนผลข้างเคียงที่รุนแรงแต่พบได้น้อย เช่น เม็ดเลือดขาวต่ำ ตับอักเสบ หรือแพ้รุนแรงจนหายใจลำบาก หน้าบวมและตัวบวม 2. ผลข้างเคียงของยาฮอร์โมนไทรอยด์ ผลข้างเคียงที่พบบ่อยถ้าได้รับยาเกินขนาด เช่น ใจสั่น หัวใจเต้นเร็ว เหนื่อยง่าย วิตกกังวล มือสั่น นอนไม่หลับ ท้องเสีย และปวดหัว ผลข้างเคียงรุนแรงถ้าได้รับยาเกินขนาดเป็นเวลานาน เช่น กระดูกพรุน หัวใจเต้นผิดจังหวะ หรือหัวใจล้มเหลว คำแนะนำในการใช้ยาคือ กินยาให้ตรงเวลา อย่าปรับยาเอง ระวังการกินร่วมกับยาหรืออาหารบางชนิด และคอยสังเกตอาการที่ผิดปกติของตัวเราเองด้วย